การส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถบริหารจัดการสินค้าของตนเองได้ และเข้าถึงช่องทางการตลาดแบบครบวงจร และผู้บริโภคต้องมีความพึงพอใจ มีความสุขกับสิ่งที่ได้รับจากเกษตรกรผู้ผลิต
ครับ กับผมนายวสันต์จันทศรนะครับทำการเกษตรมา 25 ปีนะครับทำผลิตผักปลอดภัยออกสู่ตลาดนะครับ บางครั้งก็ประสบปัญหาด้านการตลาดบ้างนะครับ อยากเห็นชุมชนพัฒนานะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ เพื่อให้เกษตรกรในชุมชนได้มีรายได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
ชื่อพัทยาจันโลนะคะ เป็นเกษตรกรจังหวัดราชบุรีค่ะ อยู่ที่ตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ตอนนี้ปลูกข้าวโพด8แถวอยู่นะคะ อยากมีตลาดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักข้าวโพด8แถวของจังหวัดราชบุรีค่ะ ข้าวโพด8แถวมีลักษณะเหนียวนุ่มอร่อยไม่ติดฟันค่ะ
จังหวัดราชบุรีจึงได้มีการประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อกำหนดเป้าหมายแนวทางการพัฒนาภาคการเกษตร ด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อให้เกษตรกรมีอาชีพที่ยั่งยืน มีรายได้เพิ่มขึ้น และสร้างเศรษฐกิจฐานรากในชุมชน โดยการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรสอดคล้องกับความต้องการรวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชุมชน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวัฒนธรรม สถานการณ์ปัจจุบัน วิถีชีวิตของเกษตรกร มีการจำหน่ายสินค้าการเกษตรแบบเดิมๆ ซึ่งยังไม่ตอบโจทย์แก่นักท่องเที่ยว ทั้งในเรื่องคุณภาพและมาตรฐานความปลอดภัยภาครัฐจึงควรมีการบูรณาการกำหนดแนวทางการพัฒนาให้ชัดเจน โดยให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวปีละหลายหมื่นคน เนื่องจากมีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม โดยการจัดโซนต่างๆให้บริการแก่นักท่องเที่ยวแบบครบวงจร มีการเรียนรู้ด้านเกษตรทฤษฎีใหม่ มีร้านจำหน่ายสินค้าเกษตร มีศูนย์จำหน่ายสินค้าในโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม และมีซุ้มจำหน่ายสินค้าทั้งด้านพืช ปศุสัตว์ ประมง และสินค้าแปรรูป เพื่อให้เกษตรกรนำสินค้ามาจำหน่ายในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยว มีจำนวน 100 ร้านค้า สร้างรายได้ให้เกษตรกรปีละไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท
ครับผมไมตรีพงอินเป็นเกษตรกรในโครงการพระราชดำริข้าวชงุม ปัจจุบันเรานำผลผลิตไปจำหน่ายที่โครงการพระราชดำริข้าวชงุมทำให้เรามีรายได้ทุกวัน ส่งผลให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้น
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีนโยบายการส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบแปลงใหญ่เพื่อให้เกษตรกรมีการวางแผนการผลิต การตลาด การแปรรูปเพิ่มมูลค่า สร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็ง สามารถยกระดับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้
สวัสดีค่ะ ชื่อโสภีบัวผันนะคะ เป็นประธานแปลงใหญ่ปลูกพืชสมุนไพรด่านทับโกค่ะ ถ้าเราพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ จะทำให้เกษตรกรในชุมชนมีอาชีพที่มั่นคง ไม่ต้องออกไปหาตลาดข้างนอก ปลูกเองขายเองในชุมชน
การส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน จึงเป็นแนวทางที่จะต้องดำเนินการอย่างจริงจัง เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดี และสร้างเศรษฐกิจในชุมชนให้มีความยั่งยืน